เช้าวันนี้อยากจะมอบธรรมะประการหนึ่งให้นะ พระพุทธองค์บอกว่าชีวิตของเรา จะเป็นชีวิตที่ดี ต้องบำเพ็ญกรณีให้ครบ3ขั้นหรือ3ประโยชน์ด้วยกัน1ประโยชน์ตน2ประโยชน์ท่าน3ประโยชน์โลก อยากให้เราทบทวนให้ดีนะนี่เลข3ตัวเลยนะ ชีวิตที่ดีต้องบำเพ็ญกรณีให้ครบ3ขั้น สังเกตว่าเราทำครบหรือเปล่า1ประโยชน์ตน เราสร้างเนื้อสร้างตัว จนกระทั่งว่ามีอยู่มีกินเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ได้แล้วหรือยัง ถ้าใครทำได้นี่เรียกว่าประโยชน์ตน2ประโยชน์ท่าน บำเพ็ญประโยชน์ตนมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้วบำเพ็ญประโยชน์ท่าน เลี้ยงคนที่อยู่ล้อมหน้าล้อมหลังเราเบื้องบนคือพ่อแม่ของเรา นะเบื้องข้างคือคนในครอบครัวของเราเบื้องล่างคือบริษัทบริวารของเราครบถ้วนแล้วหรือยัง อันนี้คือประโยชน์ท่าน และประโยชน์โลกคือก้าวออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมคนที่เราไม่ต้องรู้จัก ไม่ต้องเป็นญาติโกโหติกาของเรา แต่ว่าเขาเดือดร้อน เราไม่อดรนทนอยู่เฉยๆก้าวออกไปช่วยเหลือเกื้อกูล ด้วยจิตสำนึกว่าเขาเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าทำได้อย่างนี้นะ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่คุ้มค่า ฉะนั้นให้เราสำรวจตรวจตราดูว่าเราทำครบหรือยังนะเอาละเนี่ยพระอาจารย์ขอย้ำนะว่าชีวิตที่ดีต้องบำเพ็ญกรณีให้ครบ3ขั้นสำรวจตรวจสอบตัวเองนะว่าเราทำครบหรือยัง1ประโยชน์ตน ดูแลตัวเองนะให้กินอิ่มนอนอุ่นให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในเชิงครอบครัว2ประโยชน์ท่านดูแลคนที่รายล้อมเราญาติวงศ์พงศาของเราให้กินอิ่มนอนอุ่น3ประโยชน์โลกคนที่เราไม่ได้รู้จักมักคุ้นไม่ใช่ญาติโกไม่ใช่โหติกาแต่เขาเหล่านั้น เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราร่วมสังคมของเราเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตวโลกเหมือนกันกับเราพูดสั้นๆว่าเป็นมนุษยชาติเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากเราอดรนทนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาหาวิธีช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยการแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนที่เราคนไทยตอนนี้ต่างก็ตั้งกลุ่มตั้งกองตั้งมูลนิธิ ออกมาช่วยเหลือเจือจานกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆเลยทีเดียวนี่เป็นลักษณะเฉพาะของสังคมไทยที่เป็นสังคมแห่งน้ำใจเป็นสังคมแห่งไมตรีจิตมิตรภาพ การทำอย่างนี้แหละเรียกว่าการบำเพ็ญประโยชน์โลกนะเอาลองสำรวจดูนะใครก็ตามบำเพ็ญกรณีครบ3ขั้น ไม่เสียชาติเกิด เป็นผู้มีชีวิตที่คุ้มค่าได้ชื่อว่ามีชีวิตที่ไม่เป็นโมฆะชีวิตประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก ใครทำ3ประการนี้คนนั้นไม่เสียชาติเกิด คนนั้นถือว่ามีชีวิตที่คุ้มค่าน่ายกย่องสรรเสริญ นี่เลข3ตัวจากพระอาจารย์ในยามเช้านะ ต่อไปเราไปฟังเลข3ตัวจากดร.พระมหาสันทัดนิมนต์ครับ
สวัสดีเตโหตุสัพพทานะขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ญาติโยมทุกท่านนะ สำหรับในเช้าวันนี้ธรรมะเพื่อให้กำลังจิตกำลังใจกับญาติโยมในการที่เราทั้งหลายจะได้ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคในการทำหน้าที่ ของตัวเองนะ ในสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ในการที่ต้องกลับมาในการที่จะนำพาตัวเอง ให้ฝ่าฟันอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นและเรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ก็คือ การที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ในขณะที่เรารักตัวเองอย่างไรเราก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ความรักที่เรามีอยู่นั้นให้กับคนอื่นบ้างนั้น ในการที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะมองเห็นด้วยใจของเรานะนั้น ความรักที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นความรักที่เราสามารถที่จะมองเห็นด้วยใจของเรานะ ใน ประวัติของ พระพุทธรูปทองคำนะที่วัดไตรมิตรนะคุณโยม ในสมัยอยุธยานั้นเป็นพระพุทธรูปต่อไปก่อนหน้านั้นเราไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ แต่ด้วยการปกป้องและก็รักษา ปฏิมาพุทธปฏิมาอันมีค่าไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังนะคนในสมัยนั้นก็มีกุศโลบายนะมีกุศโลบายในการที่จะ รักษา สิ่งนั้นไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลัง ก็เลยได้ เอาปูนห่อหุ้มพระพุทธรูปทองคำนั้นไว้นะ และ ในวันหนึ่งที่มาถึงในยุค ปีพ.ศ. 2500 นะปีพ.ศ. 2500 ก็มีการเพื่อที่จะ ขยับหรือว่าเคลื่อนพระองค์ใหญ่นั้นซึ่งตอนนั้นเป็นพระ ปูนองค์ใหญ่เพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ เนื่องจากว่าวัดนั้น พอดีว่าจะปรับปรุงสถานที่เพราะจะมีรถไฟผ่าน ในขณะที่คนทั้งหลายช่วยกันเพื่อที่จะยกใช้บั้นจันทร์ในการยก พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะที่เป็นปูนหุ้ม หนักประมาณ ตันครึ่งนะ และพอยกขึ้นเนี่ยปรากฏว่าสายสลิง แข็งแรงไม่พอทำให้ พระพุทธรูปนั้นมีความหนัก จึง ลวดสลิงเลยขาด แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ใกล้ค่ำด้วยแล้วฝนตกนะ หลวงพ่อก็เลยรีบเอาผ้าใบมาคลุมไว้ เอาผ้าใบมาคลุมไว้พอตกดึกนั้น หลวงพ่อก็ลงไปดูว่าพระพุทธรูปเป็นยังไงบ้าง ก็ ส่องไฟฉายไป ในขณะที่แสงไฟฉายไปกระทบตรงที่ ร่างกายหรือว่าตรงที่ ส่วนของพระพุทธรูปก็มีแสงทองมีแสงสว่างสะท้อนออกมา หลวงพ่อก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆว่าคืออะไรก็ไปส่องดูใกล้ๆ ก็เกิดความสงสัยว่ามันมีแสงอะไรที่อยู่ด้านในทุกครั้งที่มีไฟฉายส่องไป หลวงพ่อก็เลย ให้คนเอาสิ่วนะกับค้อน มากระเทาะปูนที่ห่อหุ้มพระพุทธรูป และ ก็ได้ สิ่งที่เปิดเผยให้เราได้เห็น หลวงพ่อได้เห็นในขณะนั้นก็คือพระพุทธรูปทองคำ พุทธรูปนั้นทองคำหนักละตันครึ่งนะ มูลค่าเป็นแสนกว่าล้าน พอเห็นดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าจากพุทธรูปที่มีปูนห่อหุ้ม แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดไตรมิตรที่กรุงเทพ จะเห็นได้ว่านะ เราทั้งหลายนะ ก็เปรียบเสมือนกับพระพุทธรูปทองคำคือการที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ร่างกายของเราในชีวิตของเราในจิตใจของเราเนี่ยมันห่อหุ้มนะมันห่อหุ้มในความ เป็นเด็ก มันห่อหุ้มด้วยความกลัวที่มัน อยู่ในจิตใจของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับเทาะหรือว่าเราเข้าใจในความเป็นตัวตนของเราเราก็ไม่ต่างอะไรกับพระพุทธรูปทองคำ ที่เปิดเผยออกมานะ ดังที่ อองตวนเดอแซงเต็กซูเปเรท่านกล่าวไว้ว่านะ นี่คือความลับของฉันนะมันเป็นเรื่องธรรมดานะ บางสิ่งเรา จะเห็นได้ เพียงด้วยใจเท่านั้น เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถมองเห็นด้วยตา นั้น บางสิ่งเราจะเห็นได้สิ่งสำคัญเราจะเห็นได้ด้วยตา แต่ เราจะเห็นด้วยใจแต่สิ่งบางสิ่งเราไม่สามารถที่จะเห็นด้วยตาได้ สิ่งสำคัญ เราจะมองเห็นเราสัมผัสด้วยใจ นะเพราะว่าสิ่งสำคัญบางอย่างอาจจะไม่มองเห็นไม่สามารถมองเห็นด้วยตานั่นคือตัวของเราการที่เรารักตัวเองเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเราก็จะมองไปเห็นเหมือนกับว่าเรามีพระพุทธรูปทองคำอยู่ในตัวของเราให้เราก้าวข้าม ตัวของความกลัวที่ห่อหุ้มอยู่ในจิตใจของเราเข้าไปอยู่ในตัวของเรานั่นแหละก็คือ การที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วเราพึ่งตนเองได้แล้ว ทำอย่างไรเราเพื่อที่จะ ทำประโยชน์ต่อไปคือประโยชน์ท่านในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะ เมื่อเราช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วก็ขยายไปถึงจะช่วยโลก อันดับแรกเราต้องพึ่งตนเองให้ได้ก่อนนะ ขุดทองคำที่อยู่ในตัวของเรา ให้คุณค่าในตัวของเรา ตัวเรานั่นแหละ เป็นทองคำที่มีค่า เมื่อเราพัฒนาตัวเองเขาเรียกว่าในการที่จะดูแลตัวเอง พัฒนาตนเอง นี่เขาเรียกว่าประโยชน์ตน เมื่อเราสามารถที่พึ่งตนเองได้ เข้าใจตนเองได้ สามารถที่จะ มีกำลังวังชา ก็ขยับขยายไปช่วยคนอื่นเรียกว่าประโยชน์ท่าน แล้วก็ขยายไปเป็นประโยชน์โลก นี่คือการที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เริ่มต้นที่รักตัวเอง มองเห็นตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเอง และสิ่งเหล่านี้แหละ ก็จะทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ แล้วก็ฝากให้กับญาติโยมในเช้าวันนี้เป็นข้อคิดเป็นคติธรรมเอาละทีนี้เราจะได้ไปรับฟัง ธรรมะชุบชูใจให้กำลังจิตกำลังใจแก่ญาติโยมนะจากท่าน พระอาจารย์อารยันนะก็ตอนนี้พระอาจารย์ท่านก็รออยู่แล้วนะเจริญพรนะคุณโยมนะ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ดังนั้นในเช้าวันนี้เนี่ยขอมอบธรรมะสั้นๆ ให้กับญาติโยมทุกท่านทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราเนี่ยต่อสู้กับความท้อแท้ต่อสู้กับความเหนื่อยยากลำบากที่มันถาโถมมาจากภายนอกเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยเพิ่มอำนาจให้ตัวเอง อยากให้พวกเราเนี่ยสร้างอำนาจให้ตัวเองหลายๆคนในตอนนี้อาจจะมองเห็นอำนาจแค่ภายนอกนะ แต่รู้ไหมว่าเรามีอำนาจภายในใจของเราเนี่ยอำนาจที่จะทำให้เรามีความสุขอำนาจที่ทำให้เราปราศจากความทุกข์มีอำนาจที่จะไม่ปล่อยให้ความทุกข์ภายนอกมาทำให้เราเศร้าใจหรือเจ็บปวดไปด้วย ดังนั้นเนี่ยอำนาจนี้ชื่อว่าพละห้าหรือขุมกำลังอำนาจภายในของพวกเราทุกคนเนี่ยให้พวกเราเนี่ยมีศรัทธานั่นก็คือเชื่อมั่น confidence ว่าเหตุการณ์นี้เราจะผ่านมันไปให้ได้อย่าท้อแท้ข้อที่2ก็คือให้พวกเราเนี่ยมีความเพียรพยายามอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็น right effort มีความพยายามอย่ายอมแพ้ทั้งแพ้ต่อภายนอกแล้วพ่ายแพ้ต่อใจตนเองข้อที่3ก็คือให้พวกเราเนี่ยมีสติคือรู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังอยู่กับใครอยู่คนที่อยู่ตรงหน้าเวลาในตอนนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดดังนั้นให้เราอยู่กับปัจจุบันรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้หยุดคิดฟุ้งซ่านกับเรื่องอนาคตหรือทุกข์กับเรื่องอดีตเพราะมันจะเป็นตัวบั่นทอนเรา ต่อไปก็คือตัวที่4นั่นก็คือสมาธิให้พวกเราเนี่ยจดจ่อให้พวกเราเนี่ย โฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ถ้ามันเหนื่อยนักก็กลับมาพักกายพักใจตัวเองก่อนด้วยการตามดูตามรู้ลมหายใจตัวเองลมหายใจตัวเองเพื่อเพิ่มขุมพลังภายในให้เราชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนโดยการพักใจตัวเองด้วยสมาธิ ข้อที่5ก็คือตัวปัญญาเพิ่มพูนปัญญาขุมพลังอำนาจภายในตัวนี้ให้ตัวเราว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ฝนไม่ได้ตกทั้งปีนะแต่ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปมองดูอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราก็ได้เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราคิดเรื่องไหนเห็นหรือยังว่าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆขนาดเชื้อโควิดมันยังมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเลยนะเดลต้าเดลต้าพลัสเห็นหรือยังว่าเราอย่าตระหนักเราอย่าทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนอกให้เราเนี่ยตั้งหลักที่ใจเราเพราะการเพิ่มพละ5อำนาจในใจเรานี่แหละคือ power คือขุมพลังอำนาจที่แท้จริงที่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ที่เราสามารถไม่ปล่อยให้เราถูกอำนาจภายนอกไม่ว่าจะเป็นโควิดสิ่งที่เกิดขึ้นความทุกข์ยากลำบากมาบงการแล้วมีอำนาจเหนือความสุขของเราแต่ให้เราเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการอำนาจของตัวเองอิทธิพลของตัวเองขุมกำลังของตัวเองบริหารจัดการความสุขความทุกข์ของเราด้วยตัวเราเองจากข้างในด้วยอำนาจด้วยกำลังภายในอำนาจภายในที่ชื่อพละห้าตัวนี้แหละดังนั้นขอฝากเราทุกท่านทุกคนไว้ว่ารักษาอะไรตอนนี้เนี่ยโควิดเรารักษากายเต็มที่เราดูแลร่างกายเต็มที่เราใส่ใจร่างกายเต็มที่แต่อย่าลืมรักษาใจของตัวเองไว้ด้วยแต่อย่าลืมรักษาใจของตัวเองไว้ด้วยฉีดวัคซีนป้องกันความทุกข์ให้ใจตัวเองบ้างฉีดวัคซีนป้องกันความทุกข์ให้ใจตัวเองบ้างอาหารสำหรับร่างกายนั้นเราก็ต้องการทุกวันทุกมื้อด้วยซ้ำแล้วอาหารใจอ่ะเราเคยมอบให้ตัวเองบ้างไหมหรือเรามอบแต่เรื่องแย่ๆความคิดแย่ๆสิ่งแย่ๆที่มันทำร้ายจิตใจเราตลอดแทนที่เราจะมอบสิ่งดีงามกุศลภาวนา มอบความจริงมอบความหวังและกำลังใจให้ตัวเองในทุกๆวันบ้างนั่นเองดังนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ เราก็ขอปิดรายการไว้เพียงเท่านี้เนาะพระอาจารย์สันทัศน์เดี๋ยวคืนนี้พบกันใหม่ประมาณ 2 ทุ่มนะก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะทุกคนที่ร่วมบุญเข้ามาแล้วรับฟังในตอนนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะปิดท้ายด้วยพร จาก พระอาจารย์สันทัศน์นะเป็นการปิดท้ายอารามออนไลน์ในช่วงเช้าวันนี้
ท้ายที่สุดนี้ก็ให้กำลังใจญาติโยมขอมีกำลังจิตกำลังใจในการที่จะต่อสู้และฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ขอให้เราสู้ไปด้วยกัน แล้วก็มูลนิธิไร่เชิญตะวันจะอยู่กับท่าน จนกว่าเราจะ ชนะ เหตุการณ์นี้ วิกฤตนี้ไปได้ อโรคายาปารามาราภาสันตุถีปารามังทะนังวิสาสาปารามายตินิพพานังปารามังสุขัง